ครับวันนี้เราจะมาหาศักย์ไฟฟ้าในตัวนำทรงกลม ที่ซ้อนกันนะครับ ลักษณะของตัวนำทรงกลมซ้อนกันดังภาพนี้ครับ แต่ก่อนอื่นครับนักเรียนควรจะต้องเอ่อมาทบทวนตรงนี้นิดหนึ่งก่อนครับ ว่าด้วยเรื่องของตัวนำศักย์ไฟฟ้าในตัวนำทรงกลม นะครับครูขอยกกราฟรูปนี้มาเลยนะครับว่า จะเห็นว่านะครับยิ่งเข้าใกล้นะครับยิ่งเข้าใกล้ตัวนำทรงกลมค่าศักย์ไฟฟ้าก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ตาม V เท่ากับ เค คิว ส่วน R นะครับ เค คิว ส่วน R อันนี้คือระยะ R นี่คือศักย์นะครับ แต่ตรงนี้ครับขีดสีแดงนะอันนี้หมายถึงศักย์ในตัวนำทรงกลมจะมีค่าเท่ากับที่ผิวทรงกลมนะครับ ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับศักย์ไฟฟ้า ในตัวนำทรงกลมจะมีค่าเท่ากันหมดและเท่ากับที่ผิวครับ อันนี้ต้องต้องต้องทบทวนก่อนนะครับ และ ถ้าสมมุติว่าเราจะหานะครับ เราจะหาค่าศักย์ไฟฟ้านี่ครับสมมติมีตัวนำทรงกลมมีประจุ Q เราจะหาศักย์ไฟฟ้าณจุดภายนอกนะครับนี่ภายนอกละภายนอกตัวนำทรงกลมซึ่งห่างออกมาเป็นระยะ R นะครับเราก็หาได้จาก V เท่ากับ เค คิว ส่วน R นะครับปกติ นะครับอันนี้ก็คือสูตรสมการในการหาค่าศักย์ไฟฟ้าณจุดห่างจากศูนย์กลางออกมาเป็นระยะ R ครับ ครับกลับเข้ามาสู่ตัวนำทรงกลมซ้อนนะครับ มีตัวนำทรงกลมสองลูกลูกในรัศมี อาร์ เอ ลูกนอกรัศมี อาร์ บี นะครับมีจุดศูนย์กลางร่วมกันที่จุด O ตรงนี้ครับ ถ้าเราให้ประจุนะครับสมมุติว่าเราให้ Q เอาเป็นบวก Q แล้วกันนะครับเป็นบวก Q นะครับในตัวนำทรงกลม ตัวในนะครับตัวนำทรงกลมในให้เป็นบวก Q นะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดอะไรครับ มันจะเกิดการเหนี่ยวนำนะครับภายนอกทรงกลมนะไอตัวตัวนำทรงกลมภายนอกซึ่งจะมีค่าประจุเท่ากับ Q เหมือนกันนะครับแต่เป็นชนิดตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นเราสามารถหานะครับสมมุติว่าโจทย์ให้หาว่าศักย์ไฟฟ้าในตัวนำทรงกลม ศักย์ไฟฟ้า ตัวนำทรงกลมในมีค่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนำทรงกลมในคือ A นะครับเราเขียนว่า วี เอ จะเท่ากับนะครับ หาตัวในนะครับตรงนี้เราก็หาได้จากนะครับ เค คิว ส่วน ที่ที่ตัวในนะครับนักเรียน ที่ตัวในเนี่ยตรงผิวในนี้ใช่ไหมครับห่างออกมาจากจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นรัศมี อาร์ เอ เราก็จะได้ว่า เค คิว นะครับอันนี้บวก Q นะครับเรียนใช้บวก Q เค คิว ส่วน อาร์ เอ ครับ นะเฉพาะตัวนำทรงกลมในก่อนนะครับเพราะมีประจุอยู่นะครับและในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวนอกมีประจุลบใช่ไหมครับ ประจุลบภายนอกเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อศักย์ที่ผิวในเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องบวกเข้าไปครับ บวกอะไรบวก K ลบ Q นะครับลบ Q แล้วก็รัศมีของตัวนอกนะครับเป็น อาร์ บี ครับ อาร์ บี นะครับ ครับสมการมันก็จะได้ออกมาอย่างนี้ครับนี่คือตัวนำทรงกลมในนะครับ ศักย์ไฟฟ้าที่ตัวนำทรงกลมตัวในครับ มันมีแนวคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับนักเรียนว่า เเราทำอย่างนี้ก็ได้ครับแนวคิดนะครับอันนี้คือ เสมือนว่าศูนย์ในตัวในนะครับตัวในเสมือนว่าประจุทั้งหมดนี้ครับยุบนะครับยุบรวมไปไว้ที่จุดจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับ นะยุบรวมเข้าไปไว้ที่จุดศูนย์กลางตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับจุดนี้ใช่ไหมครับห่างออกมาเป็นระยะ อาร์ เอ เราก็หาได้ เค คิว ส่วน อาร์ เอ นี่ตัวไหนนะครับบวกนะครับอย่าลืมว่า ตัวนอกตรงนี้มีผลเหมือนกันเหมือนกันครับแล้วก็ยุบตัวนอกครับยุบตัวนอกยุบจากไหนครับยุบจากรัศมี อาร์ บี ใช่ไหมครับมาเนี่ยมาอยู่ที่จุดศูนย์กลางเราก็หารด้วย อาร์ บี ครับแต่ประจุใช้ลบ Q นะครับของภายนอกครับ อันนี้คือการหาศักย์ไฟฟ้าตัวนำทรงกลมในนะครับ ต่อไปเราหาศักย์ไฟฟ้าตัวนำทรงกลมนอก วี บี นี่นะครับเนี่ย ตัวนำทรงกลมนอกเราสามารถหาได้นะครับจาก เอ่อ <coughs> เหมือนกันนะครับเอ่อเนื่องจากตัวนำทรงกลมนอกนะครับเราจะเห็นว่าประจุใช่ไหมครับประจุพวกนี้นะครับอยู่ในตัวนำทรงกลมนะซึ่งจะส่งผลต่อตัวนำทรงกลมนอก ดังนี้ครับ จะได้ เค คิว นะครับ K ตัวในนะครับเนื่องจากตัวในก่อน K บวก Q ส่วนด้วย R ตรงนี้นะครับดูให้ดีครับตอนนี้เราคิดที่นอกใช่ไหมครับงั้นนอกจะห่างจากอันนี้รวมใช่ไหมครับเสมือนว่ารวมไปอยู่จุดกึ่งกลางซึ่งจะห่างออกมาเป็นระยะ อาร์ บี นะครับ อาร์ บี แล้วก็บวกด้วย K นะครับอันนี้ตัวนอกใช่ไหมครับตัวนอกก็ยุบเข้าไปนะครับยุบไปอยู่ตรงนี้แล้วห่างอันนี้ก็ อาร์ บี เหมือนกันแต่เป็นลบ Q นะครับลบ Q แล้วก็ อาร์ บี ครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าศักย์ไฟฟ้านะครับที่ผิวนอกตรงนี้ครับเรียนมีค่าเท่านี้นะครับ นะให้นักเรียนจำวิธีการนะครับหรือความเข้าใจตรงนี้นะครับว่า เราใช้วิธีการยุบรวมไปไว้ที่จุดกึ่งกลางแล้วก็มองเห็นนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับ ทรงกลม A นะครับรัศมีสี่เซนซ้อนอยู่ในทรงกลม B รัศมีแปดเซนนี่นะครับ รัศมีนะครับทรงกลม A อยู่ข้างในเรียนทรงกลม B อยู่ข้างนอกนะครับ แปดเซนในสี่นอกแปดเซนนะครับ มีจุดร่วมที่จุด O นะ A มีประจุนะครับ A มีประจุนี่ครับเรียนสี่คูณสิบลบแปดคูลอมนะครับ A ตัวในนะครับสี่คูณสิบลบแปด ส่วน B มีประจุ หนึ่งจุดสองคูณสิบลบเจ็ดนะครับตัวนี้ครับลบเจ็ดคูลอม หนึ่งจุดสองคูณสิบลบเจ็ดคูลอมนะครับประจุไม่เท่ากันนะครับเรียนให้ให้ให้ตัวในกับตัวนอกเลยนะครับ ก็ศักย์ไฟฟ้าที่จุดห่างจาก O นะครับให้หาห่างจากนี่ครับห่างจาก O เป็นระยะสอง สี่ หก แปด สิบเซนครับ อ่าสอง สี่เอาตรงนี้สี่ไม่เขียนนะครับเป็นรัศมีของ A หก แปดก็รัศมีของนอกแล้วก็ข้างนอกนี่สิบนะครับ ครับให้หา ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดด้วยกันนะครับศักย์ไฟฟ้าครับ นะเอาละเราค่อยๆมาดูนะครับว่า ลักษณะของการคิดอย่างไรนะครับก็คงจะเหมือนกับที่ครูพูดเมื่อข้างต้นนะครับนักเรียน ครับเริ่มจากนะครับขอ วางรูปไปตรงนี้เรียนนะครับ เริ่มจาก เริ่มจากเราจะหาศักย์ไฟฟ้าเอาที่จุดสองก่อนนะครับ ที่จุดสองใช้คำว่า วี สอง นะครับเรียน วี สอง วี สอง ตรงนี้มาดูรูปนะครับช้าๆ วี สอง เนี่ยอยู่ในทรงกลม ในใช่ไหมครับอยู่ข้างในเพราะฉะนั้น ศักย์ไฟฟ้ามันย่อมเท่ากับที่ไหนครับเรียน ที่ผิวใช่ไหมครับที่ผิวของตัวในใช่ไหมครับคือตัว A นี่ อาร์ เอ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าที่สองนะครับมันก็จะมาจาก K อันนี้ขอแทนค่าเลยนักเรียนนะครับเพื่อความรวดเร็ว K Q Q ก็คือตัวในนะครับตัวในนี้นั้นเอ่อสี่นะครับตัวในสี่ บวกสี่คูณสิบลบแปดคูลอมนะครับ แล้วก็หารด้วย ระยะนะครับตัวในเราคิดที่ผิวในก็คือตัวในรัศมีในก็คือสี่ใช่ไหมครับ สี่เซนหารด้วยสี่นะครับสี่เซนเซนติอย่าลืมลบสองครับ ครับอันนี้ก็คือเฉพาะนะครับในส่วนของประจุบวกสี่เท่านั้นต่อไปนะครับมาคิดที่ประจุ ประจุเท่าไหร่ประจุบวกหนึ่งข้างนอกนะครับข้างนอกเพราะฉะนั้นข้างนอกตัวนี้จะมีผลเหมือนกันนะ ข้างนอกก็คือเหมือนกับว่าเรายุบใช่ไหมครับมาไว้ข้างในเพราะฉะนั้นแล้วระยะห่างมันก็คือรัศมีของตัวนอกนะครับเราจะต้องบวกด้วย K นะครับ K Q Q อันนี้บวก หนึ่งจุดสอง คูณสิบลบเจ็ดครับ นะหารด้วยระยะระยะก็คือระยะผิวนอกนี่ครับเรียนทั้งหมดแปดเซนนะครับแปดคูณสิบลบสองครับ ครับอันนี้เราก็จะได้ ค่าของ วี สอง นะครับออกมา ก็จะได้เป็นตัวนี้จะได้ เก้าพัน นะครับบวกด้วย ตัวนู้นจะได้ หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้ลองไปเช็คตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ สอง สอง ห้า ศูนย์ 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 โวลต์ครับ อันนี้คือที่ วี สอง ครับ ต่อไปมาดูที่ V วี สี่ นะครับที่ผิวที่ผิวในพอดี นะครับต่อไปมาดูที่ผิวใน ผิวในใช้ว่า วี สอง วี สี่ นะครับ วี สี่ จะเท่ากับดูรูปครับต้องดูรูปประกอบเสมอ วี สี่ นี่นะครับเรียนจะเท่ากับอะไร วี สี่ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่ผิวนี้อ้าวที่ผิวนี้มันก็เท่ากับที่สองใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้เพราะว่ามันอยู่ข้างในใช่ไหมครับจะเท่ากับที่ผิวเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบได้เลยนะครับว่า วี สอง วี สี่ เท่าไหร่ วี สี่ ก็เหมือน วี สอง ครับนะซึ่งค่าทุกอย่างก็เขียนเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยลอกมาเลยครับทุกอย่างเหมือนกัน เราก็จะได้ค่าของมันเท่ากับ สอง สอง ห้า ศูนย์ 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 เหมือนกันนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสองกับสี่ สองอยู่ในสี่ใช่ไหมครับเท่ากันนะครับ ต่อไปครับ วี สอง สี่ หก ครับ วี หก บ้าง นะครับเอ่อ วี หก นั้นถ้านักเรียนดูตามรูปนะครับเราจะเห็นว่า วี หก เนี่ยอยู่ตรงระหว่างนะครับระหว่างทรงกลมในกับนอก วี หก ดูข้างในก่อนนะครับ วี หก อยู่ข้างนอกทรงกลมในใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็หาปกติครับเหมือนกับ จุดที่อยู่ภายนอกทั่วไปนะก็จะได้เป็นเก้าคูณสิบกำลังเก้านะครับ แล้วก็คูณกับ Q ก็คือตัวในนี่นะครับตัวในก็คือบวกสี่ครับ บวกสี่คูณสิบลบแปด หารด้วยระยะระยะนี่เลยนะครับเรียนตรงจุดนี้ใช่ไหมหกใช่ไหมครับคิดออกมาข้างนอกเลยหกใช่ไหมครับหกก็หกเลย หกคูณสิบลบสองครับ แล้วบวกด้วยอย่าลืมนะครับอีกแล้วครับเรียนหกนี่อยู่ในตัวนำทรงกลมใช่ไหมครับในตัวนำทรงกลม ซึ่ง เราก็จะคิดเสมือนยุบตัวนี้เข้าไปใช่ไหมครับแล้วห่างออกมาที่ผิวใช่ไหมครับที่ผิวคือคือแปดนะครับอย่าลืมนะไอตัวนำทรงกลมนอกนี่นะครับเนี่ยจะมีผลก็คือ K นะครับเหมือนกัน K Q Q ก็บวก หนึ่งจุดสอง เมื่อสักครู่ แล้วก็หารด้วยระยะนะครับสำคัญระยะเรายุบมาจากภายนอกวงกลมนอกคือแปดนะครับตัวนี้ยุบมาจากแปดเพราะฉะนั้นก็หารด้วยแปดเซนครับ ครับอันนี้จะคือ วี หก นะครับซึ่งก้อนนี้นักเรียนจะได้ประมาณ หกพัน นะครับ หกพัน แล้วบวกด้วยนะครับ หกพัน เอ่อ หกพัน แล้วก็บวกด้วยอีก หนึ่งหมื่นสามพันห้า ครับ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่าศูนย์ ศูนย์ โวลต์ครับ ตัวเลขไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้คือที่ วี หก ครับ ต่อไปไปดูที่ วี แปด นะครับ วี แปด คืออะไร วี แปด ก็คือที่ผิวพอดีครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับ นี่ต่อไปแล้วก็มาหา วี แปด ครับ วี แปด ก็คือรูปอยู่ตรงนี้เห็นครับ วี แปด ก็คือนี่เลยครับที่ผิวนอกใช่ไหมครับ หาที่ผิวนอกนะครับ ตอนนี้เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับ ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็คิดเป็นจุดนี้อยู่ภายนอกของทรงกลมในใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็หารด้วยแปดเลยนะครับ เดี๋ยวเขียนของตัวในก่อน เก้าคูณสิบกำลังเก้า นะครับ แล้วก็ตัวในมีประจุบวกสี่คูณสิบลบแปดครับ บวกสี่คูณสิบลบแปด หารด้วยระยะก็คือแปดนะครับเรียนแปด แปดคูณสิบลบสองครับ ต่อไปมาดูที่ตัวนอกใช่ไหมครับ ตัวนอกก็คือที่ผิวเลยนักเรียน ที่ผิวก็ยุบเข้าไปอยู่ตรงนี้ไหมครับ ห่างผิวก็คือรัศมีของตัวนอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนอกเราก็จะได้เอ่อเก้าคูณสิบกำลังเก้า แล้วก็บวก หนึ่งจุดสองคูณสิบลบเจ็ด นะ หารด้วยระยะก็คือแปดคูณสิบลบสองครับ อันนี้คือตัวนอกนะครับ ซึ่งก้อนนี้นะครับเราก็จะได้ สี่พันห้าร้อย บวกกับอีก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ตัวนี้นะครับเรียน ซึ่งอันนี้เราจะได้คำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน โวลต์ครับ วี แปด นะครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเรามาหา วี สิบ นะครับเรียน วี สิบ คือ V นอกสุดแล้วครับ V นอกสุดอันนี้ง่ายนะครับเรียน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราคิดตามจริงใช่ไหมครับ ก็คือวงใครวงมันง่ายๆเลยนะครับ ดูครับ เอาวงนอกออกไปก่อนนะครับ ดูวงในใช่ไหมวงในห่างจากตรงนี้สิบเลย ก็คิดธรรมดาครับ ทางนี้ วี สิบ นะ วี สิบ ก็จะได้เป็นเก้าคูณสิบกำลังเก้า บวกสี่คูณสิบลบแปด หารด้วยระยะก็คือสิบนะครับ สิบเซน บวกด้วยนะครับ บวกด้วย ต่อไปก็เป็นตัวนอกใช่ไหมครับ ตัวนอกวงทรงกลมนอกครับ ห่างออกมาก็จากจุดศูนย์กลางก็สิบเซน ทรงกลมนอกนั้นมีประจุก็คือ บวก หนึ่งจุดสองคูณสิบลบเจ็ดนะครับ แล้วก็หารด้วยระยะก็คือสิบเซนเหมือนกันครับ ครับ ตัวเลขอันนี้เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ ตัวเลขนี้นะครับ เบ็ดเสร็จออกมาก็จะได้ก้อนนี้จะได้ สามพัน สามพันหกร้อย นะครับ บวกด้วยอีก หนึ่งหมื่นแปดร้อย อันนี้ลองดูนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โวลต์ครับนะทั้งหมดนี้เราก็จะหา ออกมาตัวเลขไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะผิดพลาดเรียนไปดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่คลุมหมดแล้วแหละครับตัวอย่างที่ให้นี้นะครับทั้งหมด มันก็คงครอบคลุมหมดแล้วทุกจุดแล้วนะครับเราไปค่อยๆเรียงไล่เรียงดูช้าๆนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดคิดอย่างไรครับ